ครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ก็คือว่าลูกค้าส่งภาพมาให้เราดูนะครับ ก็เราก็ว่าก็ซ่อมได้นะครับ1แผลนะครับ แต่พอลูกค้าส่งมานะครับ1คือ1ลูกค้าไม่ได้ตัดเอ็นแล้วส่งมานะครับ คือไม้เนี่ยถ้าจะซ่อม นะครับหักร้าวเอ็นขาดยังไงต้องตัดเอ็นนะครับ เคลียร์เอ็นออกให้เรียบร้อย ไม่งั้นน่ะเอ็นมันจะรั้ง สมมุติมันหักจุดนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะไปรั้งดึงพับนี้มาเข้าพับนี้เข้าเนี่ยหักหลายจุด นะครับ คือต้องตัดเอ็นอย่างเดียวสถานเดียวนะครับ เอาเอ็นออกอย่างเดียวนะครับ 2 ลูกค้าส่งมาใส่ถุงมานะครับ ไม่ได้ใส่กล่องไม่มี bubble ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้บางทีการเดินทางที่มาเนี่ย มันมีกระแทกกระทั้นนะครับ เขาทำให้เลยมาตอนนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ซ่อมไม่ได้ครับ เดี๋ยวลูกค้าจะส่งไม้คืน แล้วก็เดี๋ยวเราจะคิดค่าส่งคืนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้ก็เลยจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าอันเนี้ย ถ้าจะส่งไม้อะไรมาเนี่ย ให้ตัดเอ็นออกให้เรียบร้อยนะครับ ห่อลังมาอย่างดีนะครับ ห่อบับเบิ้ลมานะครับ ขอบคุณครับ